อ้าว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  เล่นเป็นเด็กอมตีนเนี่ย แก่ป่านนี้แล้วดูตัวเองซะบ้าง ไอ้อย่างเงี้ยไปไม่รอดครับ นะมุกวัยรุ่นวัยรุ่นจะขึ้นรถหันมารักนะเด็กโง่เงี้ยลองเล่นดูแล้วในบ้านมันจะสดใสแหมกลับมาก็ให้ดูอย่างอย่างอย่างเงี้ยครับยิ้มออกจากบ้านต้องรับกัน ไม่ใช่รักนะเด็กโง่เอ้าถ้ากูไม่โง่กูจะแต่งกับมึงเหรออย่างนี้ อย่างนี้ก็อยู่กันไม่นานอีกจริงไหมฮะ รักนะจุ๊บจุ๊บใครว่ามึงว่าใครไอ้จุ๊บจุ๊บคือใครไอ้แก่เนี่ยวุ่นวายกันจริงไหมฮะนั่นก็คือล้อเล่นกันบ้างแล้วข้อสำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนที่อยู่ข้างท่านคือคนที่สำคัญของชีวิตครับ คือไม่มีเขาไม่มีเรา อยู่กันนานๆก็ฟังกันให้ความสำคัญกันบางคนเนี่ยพูดโทนลมเข้าหูไม่ค่อยสนใจไอ้ตอนจีบกันนะฟังกันจ้างเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ตอนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียกลับไม่ค่อยฟัง ท่องคำพวกนี้ไว้เลยครับจริงเหรอพ่อไม่น่าเชื่อเลยแล้วไงต่อ คำพวกนี้คือ keyword นี่คือการสนใจฟังเขาจริงไหมโอ้นั่นพ่อขับแล้วเกือบหลับจริงเหรอพ่อโอ้ยไม่น่าเชื่อแล้วไงต่อพ่อดีนะพ่อตื่นทันเบรกทันโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยพ่อ อยู่กันอีกนาน เพราะสามีมีอะไรก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแต่ต้องเรื่องมันตื่นเต้นหน่อย ไม่ใช่เมื่อกลางวันพ่อไปกินข้าวมันไก่เหรอพ่อ ข้าวมันไก่ด้วยเหรอ อืมไม่ใส่มันไม่ใส่มันโอ้โห อีนี่กับปัญญาอ่อนเลิกๆไปนะครับนะ เรื่องธรรมดามึงตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับนะ ให้มันแบบสนใจกัน เพราะนั้นเชื่อไหมคนข้างๆเราคือที่มาของความสำเร็จของชีวิตเขาบอกเบื้องหลังผู้ชายทุกคนที่ประสบความสำเร็จจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนอยู่เบื้องหลังเสมอ พวกนี้เป็นเรื่องจริงผมยกตัวอย่างอย่างสมจิตจงจอหอเนี่ยเราก็รู้จักเขานะตอนนี้ดังอารมณ์ดีมุกเยอะ สมจิตไปโอลิมปิกสองครั้งแปดปีกลับมามือเปล่าท่านบอกเข้าใจใช่ไหมคนไม่ได้เหรียญกับคนมือเปล่ามันต่างกันยังไงเนี่ยเพิ่งผ่านไปไม่นานเองครับได้เหรียญก็มาทางนี้สิเนี่ยกองทัพนักข่าวอยู่ตรงเนี้ยออกจากสุวรรณภูมิมาสัมภาษณ์กันซะแล้วเดี๋ยวจะไปแห่ไปรับรางวัล ส่วนไม่ได้เหรียญออกรูนู้นไปกลับบ้านกลับบ้านไม่มีอะไรพูดคุยสมจิตเจอปรากฏการณ์นี้สองครั้งในชีวิตครับกับโอลิมปิกสองครั้งแปดปีเต็มๆเขากลับมามือเปล่าแล้วก็อยู่กับเมียกับลูกแบบ เซ็งชีวิตสมจิตคิดว่าลงทุนศูนย์เปล่าไม่สู้ต่อดีกว่าพอภรรยารู้สมจิตจะไม่สู้เข้าไปคุยกับสมจิตพี่ถ้าพี่ไม่สู้ก็ไม่ว่านะมันเป็นผลงานและเป็นสิ่งที่พี่รัก แต่ถ้าพี่จะสู้ ยังเป็นกำลังใจให้มันเดิมไม่เปลี่ยนแปลงพี่ไม่ต้องกลัว โอ้โหสุดยอดไหมฮะ สมจิตมีกำลังใจสู้ต่อครับผมถามมีเมียกี่คนเป็นอย่างเงี้ย สามีมือเปล่าล้มเหลวกลับมามีเหรอฮะปลอบใจส่วนใหญ่กูว่าแล้ว เตือนมึงกี่รอบอะฟังบ้างไหมไอ้ควายจะมาแล้วจ้ะเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น โอ้เมียสมจิตนี่ไม่รู้ไปหามาจากไหนครับสมจิตลุกขึ้นซ้อมคัดตัวติดไปโอลิมปิกแต่ขอโทษนะฮะครั้งที่สาม สิบสองปีครับโอลิมปิกของเขา จากหนุ่มๆคุณไม่เคยได้วันนี้สิบสองปีผ่านไปคุณอายุเท่าไหร่ ไปแบบแก่งอม ไม่มีใครมองสมจิตเลยครับแต่สมจิตกลับจากโอลิมปิกครั้งที่แล้ว มาเมืองไทยเหรียญทองอยู่ในคอ เปลี่ยนจากนายสมจิตเป็นเสี่ยสมจิตจงจอหอภายในค่ำคืน เพราะใครครับ เบื้องหลังผู้ชายทุกคนที่ประสบความสำเร็จจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนอยู่เบื้องหลังเสมอ และผู้หญิงนั้นเป็นใครซะไม่ได้เลยนอกจาก น้องเมียที่ให้กำลังใจเราอยู่ ล้อเล่นน้องเมียเป็น option เมียเรานี่แหละครับคอยให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นคอยดูแลกันหน่อย อยู่กันแบบเข้าใจเขาบอกผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ก็ถูกอ่ะคือเรามาจากดาวคนละดวงกันเราต้องมาอยู่ร่วมกันอารมณ์ความรู้สึกก็แตกต่าง ผู้หญิงบางคนชอบเพชรไหมฮะชอบซื้อรองเท้าไหมผู้ชายบางคนสะสมนาฬิกาซื้อรถอย่างเงี้ยต้องเข้าใจจะไปซื้ออะไรนักหนาก็เขาชอบไง ผู้หญิงชอบเพชรผมเนี่ยไม่ได้ชอบเพชรไม่เคยใส่และไม่ชอบด้วยแต่ถ้าเขาจะชอบใส่ก็ปล่อยเขาเขามีความสุขมีเม็ดหนึ่งนอนไม่หลับเอาเพชรมาถู หลับนี่ไงความสุขผมเป็นคนชอบรถผู้ชายมีอะไรบ้าพระบ้ารถบ้าผู้หญิงก็วนอยู่แถวเนี้ย ผมชอบรถผมนอนไม่หลับผมรถมาถูผมก็หลับ ใครชอบพระก็พระมาส่องแล้วถูเดี๋ยวก็นอนหลับใครชอบผู้หญิงก็ผู้หญิงมาถูเดี๋ยวก็หลับเอง อาจจะไม่หลับด้วยกันทั้งคู่กันเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะ ดังนั้นการรู้ถึงใจของแต่ละคนเป็นสิ่งที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างของชีวิตคู่ นั้นถ้าไม่ต้องกลัวครับคนถ้ามันรู้ใจกันอย่างมันอยู่กันนานเหมือนรถที่มารับผมเนี่ยเวลาผมไปพูดต่างจังหวัดเนี่ยบางทีจะร้องขอขอรถมารับขี้เกียจขับ ก็จะมีรถตู้รถเก๋งรถอะไรมารับหลากหลายยี่ห้อ ผมบอกเลยคนขับรถก็คือคนขับรถได้ มันต่างจากกันตรงไหนเลยฮะเราชอบเราประทับใจคนไหนรู้ไหมฮะไม่ใช่แค่คนขับรถได้ให้เรานั่งแต่คนที่มันรู้ใจเรา ผมเคยเจออยู่รายนะนี่อยากจ้างมาขับส่วนตัวจริงเลย คิดดูนะฮะผมนั่งอยู่รถตู้อยู่ข้างหน้า ผมนั่งเสร็จปั๊บแล้วผม <coughs> ช่วงนั้น เป็นหวัดเสียงไม่ค่อยมีท่านเชื่อไหมกระแอมนิดเดียวอาจารย์ครับ Fisherman ครับ Fisherman ครับพอดีมีถ้าอาจารย์ไม่รังเกียจยินดีครับอ๋อเลยให้น้องขอบคุณมากเลยอ่ะได้กินอ่ะสุดยอดไหม ผมลงไปทานข้าวเสร็จขึ้นมา อาจารย์ครับไม้จิ้มฟันครับไม้จิ้มฟันครับไม้จิ้มฟัน อย่างนั้นเลยอ่ะ คิดดูขากลับเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาเสร็จเออเหรอเออโอเคเดี๋ยวที่พี่กลับทันพี่ไปหานะอาจารย์ครับถุงยางครับถุงยางถุงยางครับ มันรู้ใจอะไรขนาดนั้นไม่ทำไมน่าเชื่อเนี่ยนะครับ ชีวิตอันนี้ล้อเล่นอันหลังนี่ล้อเล่นนะฮะ ชีวิตคู่ก็เหมือนกันบางคนเนี่ยมองตากันพับรู้ถึงใจเห็นไหมฮะแล้วถ้าท่านมีลูกท่านมีเวลามีก็ต้องมีเวลาเลี้ยงเขาเนี่ยน่ารักจะตายลูกมาด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ คือไม่ใช่กูมีได้แล้วก็เลี้ยงก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งมีเวลามีก็ต้องมีเวลาเลี้ยง ผู้หญิงคลอดลูกขอขอแสดงความนับถือนะการคลอดลูกเป็นความเจ็บปวดที่สุดของชีวิตลูกผู้หญิงครับผมถามจริงผู้หญิงคนไหนคลอดลูกสบายไหมอ๋อมีลูกหลายคนข้างหลังเริ่มรู้จังหวะเป็นไปได้เหรอ ไปนอนบนเตียงสบายใจจริงสบายใจจังปึ๊ดเลยขนาดนี้นะครับเด้อ เอ๊ะทำไมไหลสะดวกอะไรขนาดนั้นเนี่ย จริงไหมร้องกันระเบิดระเบ้อโอ้ไม่ไหวแล้วเข็ดแล้วแต่มาทุกปีเนี่ยแต่ช่วงคลอดไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะ แต่เวลาท่านเลี้ยงลูกเนี่ยลูกจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยง คือปากพ่อแม่เนี่ยเป็นปากพระร่วงเวลาท่านพูดเขาพูดดีๆครับ ถามตอนเราตั้งไข่ทุกคนเนี่ยเราเดินได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะพ่อแม่ให้กำลังใจ เราลุกขึ้นนั่งแล้วก็เดินสองก้าวแผลสองก้าวแผลเนี่ย ตอนนั้นท่านจับไม่ได้ผมก็จับไม่ได้แต่ที่ทุกคนทำก็อ่าลุยก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งเลยแค่นั้นดีใจทั้งบ้าน ลูกเดินสามก้าวได้ ถ้าเราลุกล้มลุกล้มแล้วพ่อแม่ไม่ให้กำลังใจเราจะเดินไหมครับเอาล้มล้มนอนนอนก็ไปเออสมน้ำหน้ามึงเออนอน ป่านนี้นอนสบายใจบอกไหมลุกโดนด่าทุกรอบจริงไหมฮะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆครับ แล้วข้อสำคัญเนี่ยเขาจะมองโลกมองชีวิตขึ้นอยู่กับวิธีเลี้ยงของท่านท่านเลี้ยงลูกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับเด็กบางคนวิ่งไปแล้วหกล้ม พ่อแม่บางคนเนี่ยบางที อินเกินไปผมเห็นนะโอ้ตายแล้วลูกโอ้ตายตายแล้วแม่ตาย เด็กเนี่ยมันไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอก แต่พอเห็นท่าแม่แล้วเนี่ย มันสมควรร้องไห้ไหม เพื่อไม่ให้แม่ผิดหวัง แค่เจ็บนี่แหละมันว่า เจ็บขึ้นมาทันทีเพราะแม่เจ็บกว่ามันอีก ฉะนั้นเวลาท่านเลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงให้มันมองโลกแง่ดีวิ่งหกล้มปั๊บอ้าวจับกบอ้าวโอ้โหได้กี่ตัว มันก็เจ็บนะแต่พอพ่อแม่หัวเราะเนี่ยมันจะก้ำกึ่ง ว่าช่วงนี้ควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีนึกออกไหม พ่อพ่อแม่ไม่ได้เสียใจนี่คือเรื่องตลกมันก็ สามารถลุกขึ้นเดินต่อได้เป็นไงจับกบได้กี่ลูกเนี่ยได้กี่ตัวลูกลูก มันก็ยังสับสนอยู่ก็จะหัวเราะร้องไห้นึกออกไหมฮะแล้วลูกท่านจะเข้มแข็งมองโลกในแง่ดีอยู่กับเขาคุยกับเขาเนี่ยจะใกล้วันเกิดแล้วอยากได้อะไรจ้ะลูก อยากได้น้องค่ะแม่ อ๋อเหรอ มันเหลือสองเดือนแล้วแม่คงทำให้ไม่ทันน่ะ เอาถ้าแม่ทำไม่ทันทำไมแม่ไม่หาคนช่วยล่ะคะอะไรกันพ่อมองหน้าเลยมึงใครช่วยกับบ้านกูก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนึกออกไหมฮะคุยกันกระหนุงกระหนิงในบ้าน แล้วเมื่อเขาผิดหวังท่านคือคนที่สามารถเข้าไปใกล้ชิดหัวใจเขามากที่สุด สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เขาผิดหวังจะตายแล้วแต่ท่านคือคนที่ให้กำลังใจครับไม่เป็นไรนะลูกนะนะโหแค่นี้เองแค่สอบก็วิ่งร้อยเมตรชีวิตคือวิ่งมาราธอนอีกหลายด่านลูกอย่าไปคิดมากนะไปกลับไปกินดีดีทีให้ใจเย็นก่อนไปอย่างนี้ ลูกก็ฟังเอ๊ะไอทีหรือดีดีทีกันแน่วะเนี่ยนะคุยดีๆไม่ใช่อ่าลูกไม่ต้องเสียใจหรอกนะสอบเข้าไม่ได้แค่นี้เองที่นาเราก็ตั้งเยอะแยะไปหมดลูกไม่ต้องกลัวหรอกขาดแต่ควายนี่แหละ ไปไถนาพ่อไป อันนี้ลูกมันก็ไม่ควรจะอยู่ต่อนึกออกไหมฮะ ท่านคือส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิตครอบครัว คือบางทีเนี่ยการที่เราอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ก็คือ การที่มีใครสักคนรักเรา มากจนเรารู้สึกว่า เขาไม่น่าจะเลิกรักเราได้ หรือมากจนเขาไม่น่าจะเปลี่ยนใจ หรือมากจนคิดว่าเขาไปไหนไม่รอด นั่นคือความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เมื่อมีใครรักท่านมากๆสักคนท่านน่าจะนึกออกว่าเป็นใครครับ บางคนเนี่ยแคร์คนรอบนอกมาก พูดอย่างนี้เขาจะว่าไหมบอกอย่างนี้เขาจะว่าอะไรหรือเปล่านะอย่าพูดเลย